สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว สาเหตุที่แบตเตอรี่บวมหรือว่าแบตเตอรี่ระเบิดนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับที่สาเหตุนะครับ ที่แบตเตอรี่บวมหรือว่าแบตเตอรี่ระเบิดนะครับ เกิดจากนะครับ เราชาร์จแอมป์สูงเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าใช้เครื่องชาร์จทั่วไปก็ดีนะครับ เราอย่าชาร์จแอมป์สูงเกินไปนะครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่ 10 แอมป์นะครับเราก็ควรชาร์จอยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องชาร์จกันเลยนะครับ เขาจะบอกมานะครับว่าเราควรชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ 4 ระดับนะครับ นี่ครับ 2 แอมป์นะครับ 4 แอมป์ 6 แอมป์ แล้วก็ 10 แอมป์นะครับ อันนี้ก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 10 แอมป์นะครับ เราควรชาร์จอยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ 10 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ถึง 20 แอมป์นะครับ เราควรชาร์จอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับ อันนี้คือแอมป์ที่พอดีชาร์จเลยนะครับ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ 20 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ถึง 40 แอมป์นะครับ เราควรชาร์จอยู่ที่ 6 แอมป์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ 40 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ถึง 120 แอมป์นะครับ เราควรชาร์จอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ นี่นะครับ โดยปกตินะครับเขาจะให้เต็มอยู่ที่ 7-8 ชั่วโมงนะครับสำหรับการชาร์จโดยใช้เครื่องชาร์จนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นงานโซลาร์เซลล์ก็ 6-7 ชั่วโมงนะครับ จะให้เต็มนะครับ แต่ว่าแดดโดยทั่วไปแดดรับบ้านเราก็อยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับสำหรับการผลิตกระแสไฟนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดลองเลยนะครับ จะมาดูที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมกล้องนะครับ จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ นะครับ ขอดูที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ผมทำการชาร์จอยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ คือขนาดที่พอดีชาร์จนะครับ แบตเตอรี่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มชาร์จนะครับ เป็น 4 แอมป์นะครับ เพิ่มระดับนะครับ เป็น 4 แอมป์นะครับ 4 แอมป์เขาก็จะบอกนะครับ แบตเตอรี่ 10 แอมป์ถึง 20 แอมป์นะครับ นี่ครับ มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ 11 แอมป์นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แบตเตอรี่ยังไม่เดือดนะครับ นะครับ คือว่าไม่ทำให้แบตเตอรี่บวมนะครับ ขนาดนี้นะครับ หากว่าผมจะเพิ่มระดับนะครับ เป็น 6 แอมป์นะครับ นะครับ 6 แอมป์นะครับ อันนี้เกินนะครับ เพราะว่า 6 แอมป์นะครับ จะให้ชาร์จอยู่ที่ 20 แอมป์ถึง 40 แอมป์นะครับ นี่นะครับ นะครับ ฟองอากาศเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มเดือดนะครับ อันนี้แค่ไม่กี่นาทีนะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ นะครับ เริ่มมีฟองอากาศนะครับ ถ้าหากนานกว่านี้นะครับ ก็ร้อนสะสมเยอะนะครับ แบตเต็มเร็วจริงนะครับ แต่ว่าจะทำให้แบตบวมหรือว่าแบตระเบิดได้นะครับ นี่นะครับ ฟองอากาศเต็มเลยนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะเพิ่มนะครับ เป็นที่ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ก็เขาจะบอกนะครับว่า 40 แอมป์ถึง 120 แอมป์นะครับ แบตลูกนี้รับไม่ไหวแน่นอนครับ เพิ่มเป็น 10 แอมป์เลยครับ เห็นไหมครับฟองอากาศเริ่มมาเดือดมากกว่าเดิมนะครับ นะครับแบตเตอรี่เดือดมากกว่าเดิมนะครับ ครับถ้าหากนานๆเข้านะครับ ความร้อนสะสมนะครับ ระเบิดแน่นอนครับ ครับ ฟองอากาศเต็มเลยนะครับ รอฮะทางที่ดีนะครับ แล้วก็ควรชาร์จที่พอดีกับแบตเตอรี่นะครับ อย่าให้แอมป์สูงเกินไปนะครับ แบตเตอรี่ก็จะใช้ได้นานขึ้นนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปตัวนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ